กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมังงะจีนนะครับที่100ตอนขึ้นนะครับผมก็จะมีเรื่องอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ไปดูกันเลย เรื่องแรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือเรื่อง จุติกำเนิดราชาคนใหม่นะครับตอนนี้นะครับหน้าเพจปัจจุบันมีทั้งหมด89ตอนนะครับผมแล้วก็ ใน กลุ่ม VIP นะครับมีทั้งหมด180 กว่าตอนนะครับคนที่อยากอ่านให้ครบ186 ตอนนะครับก็ อย่าลืมสนับสนุนเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ ก็สนับสนุนผู้แปลไปนะครับผมก็จะได้อ่านตอนมาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ ไปดูเรื่องที่2กันเลยเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่อง อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า หน้าเพจปัจจุบันนะครับมีทั้งหมด164 ตอนนะครับผมแล้วก็ ในกลุ่มโดเนทของเขานะครับก็จะมีทั้งหมด218 ตอนนะครับผมใครที่อยากอ่านให้มันครบ218ก็อย่าลืม สนับสนุนเขาเพื่อเข้ากลุ่มด้วยนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ก็ยิ่งดีนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับผม กดติดตามมาด้วยล่ะขอบคุณครับ